ซัมเมอร์ 2024 นี้เชลซีทำแฟนบอลตื่นเต้นด้วยการเสริมทัพถึง 12 คนทำให้ตอนนี้ครับทีมมีนักเตะรวมแล้วกว่า 40 คน งานนี้เอนโซ มาเรสกาต้องปวดหัวแน่ๆกับการจัด 11 ตัวจริง ส่วนแฟนๆ ก็คงอยากเห็นว่าทีม full steam ของเชลซีจะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบสนามจะพาทุกคนไปเจาะลึกดูนะครับว่าใครมีลุ้นได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเปิดพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับเรือใบสีฟ้าสุดสัปดาห์นี้ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเชลซีได้เสริมทัพในตำแหน่งโกมาแล้วด้วยการดึงฟิลิปยอร์เกนเซนมาจากบียาร์เรอัลลงสนามในช่วงปรีซีซั่นไปแล้ว 2 นัด แม้จะมีตัวเลือกอื่นอย่างมาคัสเบติเนลลี่นะครับและยอเย่เปโตวิชแต่ทว่าตำแหน่งมือหนึ่งยังน่าจะเป็นของโรเบิร์ตซานเชสที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแม้ว่าฟอร์มการเล่นจะยังไม่แน่นอนก็ตามส่วนเรื่องฟูลแบ็คครับริสเจมส์กัปตันทีมมีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งซึ่งล่าสุดก็มีรายงานเรื่องอาการบาดเจ็บที่แผลเก่าทำให้มาโลกุสโตซึ่งฟอร์มดีมากในปีที่แล้วอาจจะได้ลงสนามแทนทางฝั่งซ้ายก็มีตัวเลือกอย่างเลวายโควิลเบนชิเวลและมาคูคูเรยาซึ่งดูแลครับตรงนี้มาคูคูเรยาที่โชว์ฟอร์มได้ดีในยูโร 2024 กับทีมชาติสเปนน่าจะมีโอกาสออกสตาร์ทมากที่สุดส่วนเซนเตอร์แบ็กอักเซลดีซาซี่ที่ไปทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมแต่ยังไม่ลงสนามเพราะว่าเจ็บอยู่ทำให้ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตัวขวาครับน่าจะเป็นโอกาสของโทซินอาดาราบิโอโยส่วนทางฝั่งซ้ายก็มีตัวเลือกทั้งเลวายโควิลเบอร์นัวบาเดียชิลแต่ถ้าหากดูจากที่เอนโซมาเรสกาทดลองในระบบช่วงปรีซีซั่นแล้วบาเดียชิลน่าจะเป็นตัวเลือกแรกมากันที่มิดฟิลด์ครับแผงมิดฟิลด์ของเชลซียังคงมีความไม่แน่นอนเอนโซมาเรสกายังไม่ได้ตัดสินใจและชัดแหละครับว่าใช้แผน 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 ที่เอามาใช้ในช่วงปรีซีซั่นบ่อยๆโรเมโอลาเวียได้ลงทุกนัดในปรีซีซั่นในบทบาทตัวตัดเกมและก็มีโอกาสจะได้ออกสตาร์ทก่อนมอยเซสไกเซโดที่เพิ่งกลับมาในขณะที่เอนโซเฟอร์นันเดสครับนั้นยังคงเป็นตัวหลักในการสร้างเกมจากแดนกลางอยู่ส่วนแนวรุกของเชลซีครับมีตัวเลือกเพียบถ้าเล่น 4-3-3 เคียร์แนนดิวสบิรีฮาวอาจจะเป็นตัวเชื่อมเกมขึ้นมาแต่ถ้าเป็น 4-2-3-1 คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู่น่าจะเหมาะสุดในตำแหน่งหน้าต่ำปีกซ้ายมีตัวเลือกอย่างเปโรเนโตนะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาแต่หากจะให้เน้นประสบการณ์ในเกมใหญ่อาจจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงที่ได้ลงในขณะที่ฝั่งขวาครับโนนี่มาดูเอเก้น่าจะได้โอกาสต่อเนื่องแต่ถ้าอยากสร้างความแตกต่างในเกมใหญ่อาจจะเป็นโคพาเมอร์ที่ได้ลงสนามในตำแหน่งกองหน้าครับนิโคลัสแจ็กสันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสุดแต่ถ้าว่าเล่น 4-2-3-1 เอ็นคุณคูอาจยืนหน้าเป้าและก็ให้โคพาเมอร์เล่นเป็นเบอร์ 10 ส่วนปีกซ้ายปีกขวาครับอาจจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงและโนเน่มาดูเอเก้ก็ได้คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่จะเจอกับเรือใบสีฟ้าสรุปกันว่าผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสกองหลัง 4 ตัวเป็นมาโลกุสโตโทซินอาดาราบิโอโยเบอร์นัวบาดิชิลและมาคูคูเรยากองกลางมีโรเมโอลาเวียเอนโซเฟอร์นันเดสแนวรุกก็มีมาดูเอเก้โคพาลเมอร์และราฮิมสเตอร์ลิงส่วนกองหน้าก็เป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู่แบบนี้ดูเป็นอย่างไรบ้างล่ะครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ